สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วอุ้ยแสงอีหยังพี่น้องเห็นบ่ <laughs> หลังจากไปซื้อไฟมากสิได้ใส่ไฟตัวบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งกันว่าสาวพิมพ์ได้ไฟแบบใดมานะจ๊ะพี่น้องจ้า อยู่ดีสบายกันทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง สาวพิมพ์ก็สบายดีนะคะ Hello anybody everyone Hi, how are you? Thank you, thank you for visit my channel, eh? Or my friend. I gotta put the light up today. New light. Have a look my new light, everyone. โอ้ย not easy เอามาสิ
Let's just, I'll open it for you.
Let's see my new light มาดูกันเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันสวยไหม ไปนั่งเลือกตั้งโดนนะคะเนาะฝากบ้านไว้น้ำน้องติ๊กนะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นไลฟ์อยู่ฝากบ้านไว้น้องติ๊กนะกับน้องติ๊กเนาะค่ะกับพี่น้องทุกทุกคนที่มีน้ำใจเข้ามาส่งหักส่งแห้งให้สาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็ไปเลือกไฟเนาะค่ะ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน โอ้ยคือจะเปิดยาก ของใหม่ๆของ อันนี้มันก็อยากแน่นหนาแน่จังน้อยเนาะพี่น้องค่ะ ค่อยแกะค่อยไงเพิ่นว่ามันสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่า ดูกันเลยจ้า พี่น้องมักน้ำบอมักน้ำสาวพิมพ์บอ ข้ากลมกูซู นี่เป็นฐานมันนะคะพี่นะเป็นฐานมันนะคะ Yeah, put the light, put the thing so เขาบ่มีนั่นให้แม่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย เฮาซื้อแล้วเขาบ่มีให้เด้อันหลอดไฟแม่ต้องสั่งหลอดไฟมาใส่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังสั่งไม่ได้นะพี่น้องค่ะ เพิ่งสั่งไปนะคะยังไม่ได้มานะคะพี่น้องบ่มีหลอดไฟให้ต้องซื้อเองนะคะเนาะ เขาต้องใส่ You want put on now or just put this one on?
I just need to see what I've got to do first. So just hand that to us.
ให้คุณสามีลองเบิ่งสักเกินเนาะค่ะนะว่ามันใส่ได้บ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องค่ะเบิ่งเบิ่งดูไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
Right.
Need some terminal connect this before we can do this.
เบิ่งน้องแมวบัดโอ้ยเบิ่งน้องแมวดูบัด
Cable.
เห็นกล้องบ่ได้ดิลูกชายข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เห็นกล้องโดดไปย่อยเขา <laughs> เบิ่งแน่โอ้ยเป็นตาสร้างนั่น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 นายเห็นกล่องไม่ได้นะคะนายจะโดดขึ้นใส่เลยนะคะ <laughs> บุดิลุกบุดิฮัลโหล son บุดิ this way สวัสดีครับหน่อยสิลูก สวัสดีครับบุดิลุกเว้ยเงือดไหลแต่ว่ายังบ่ได้อันนั่นดอกพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้บ่มีฮอดอันนั่นมันเนาะตั้งหาเบิ่งนะพี่น้องค่ะ อีกจักมือไรบุมันสิมาเนาะเพอเพิ่งสั่งไปเนาะค่ะนั่นแหม่มันสิเป็นแบบนี้แหม่แล้วก็ใส่หลอดเข้าไปเนาะค่ะเนาะใส่หลอดไฟเข้าไปเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะจะเป็นลวดอยู่ข้างในแล้วก็เป็นหลอดไฟเนาะค่ะเนาะแสงไฟมันจะส่องสะท้อนลวดเนาะค่ะเนาะมันงามงามเลยพี่น้องค่ะสาวพิมพ์ก็เลือกเอาตัวนี้เนาะค่ะเนาะเป็นเลยไฟใส่ในห้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้านั่นล่ะจังใดกันให้หลอดไฟมาซะเกินเนาะค่ะเนาะเฮามาเบิ่งกันว่ากันสามีสิเอาขึ้นบ่มื้อนี้เพราะว่าปลดตัวเก่าลงแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเก่ากึกอีหลีพี่น้อง อันตัวนี้มันเก่ากึกแล้วนะคะ อันรุ่นพะโวนะคะพี่น้องค่ะอันนี้รุ่นพะโวแล้วนะคะ ต้องทิ้งค่ะขนาดสาวพิมพ์มาอยู่นี่21 ปีแล้วค่ะเนาะแต่ว่าอันเฮือนหลังนี่มันสิ30 ปีแล้ว <laughs> พี่น้องค่ะแต่บ่รู้ว่าคุณสาเปลี่ยนจักเทื่อแล้วอันไฟห้องนี้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะถ้าเบิ่งกันเลยนะคะเนาะว่ามันจะเป็นหกหลอดนะคะ มันจะเป็นหกหลอด อยู่ในกล่องตามกล่องนี่เลยนะคะคันนั่นออกมานะคะนี่พี่น้องค่ะสาวพิมพ์มักแม่นี่แม่ตามกล่องนี้เลยนะคะเนาะคันใส่เข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องค่ะ รีวิวรีวิวนะคะ รีวิวนะคะนะสวยบ่มักบ่มักนำสาวพิมพ์บ่ <laughs> สาวพิมพ์มักนะคะเนาะก็เลยว่าเอาอันนี้บ่สันเออเอาอันนี้ล่ะสันดอกว่าสิเอาอันแนวใดอีกสันดอกว่า <laughs> แป๊บนะคะพี่น้องถ้าเบิ่งอันตอนคุณสาเอาขึ้นเนาะ
เสร็จแล้วพี่น้องไฟ เอาขึ้นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งนี่นี่แหละค่ะไฟสาวพิมพ์จำได้ว่าที่สาวพิมพ์มันฝากบ้านไว้กับน้องติ๊กเนาะค่ะเนาะว่าแลนไปซื้อไฟเนาะค่ะเนาะ <laughs> พึ่งขึ้นเนาะค่ะเนาะโอ้ยเงือดหลายพี่น้องจ้าส่วนสิได้ใส่เด้นี่มื้อนี้ก็กุ๊กกุ๊กกลัวๆนะพี่น้อง อันเอาไฟขึ้นแล้วอัน กะเมี้ยนห้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมี้ยนทำความสะอาดห้องนอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห้องรับรองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นห้องรับรองเพื่อนเนาะค่ะ ผู้ใดสิมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ สาวพิมพ์ถึงได้เอาไฟขึ้นใส่ เพราะว่าไฟมันมืดนะคะเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะเป็นห้องทำงานของลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาติดขนตาเนาะค่ะเนาะ เขาทำต่อขนตาเนาะค่ะเนาะ เป็นห้องทำงานเขาเนาะค่ะเนาะ กะจะออกมาในลักษณะนี้พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย นายหลาย หกเหี่ยเนาะค่ะเนาะ เสร็จไปเรียบร้อยเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็หมู่ก็สิมามื้อแลงเนาะค่ะเนาะ มาพักอยู่นำ 3 คืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิมพ์ก็กุกกุกกัวๆ อยู่นำตั้งแต่อันบ่อนนอนเนาะค่ะพี่น้อง อันทำความสะอาดเช็ดถูมันเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เช็ดก็เมี้ยนอยู่ดอก แต่อันตะกี้ก็ได้ แต่ว่าอันแบบว่ารวบๆ นะ รวบๆ เมี้ยนเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็อันทำแบบสวยๆ งามๆ เนาะค่ะ ต้อนรับหมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่เพิ่นสิมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ มาอยู่นำเนาะค่ะ 3 คืนเนาะค่ะเนาะ หมู่ที่ไปพ้อกันอยู่สมุยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกลับคืนมา เพิ่นก็สิมาพักอยู่นำสาวพิมพ์เนาะค่ะ 3 คืน นั่นล่ะค่ะ นี่ก็อัน เอา นี่ก็เป็นให้ลูกสาวทำงานเนาะค่ะเนาะ เป็นเตียงลูกสาวทำงานเนาะค่ะเนาะ ให้เขา <laughs> นั่นล่ะค่ะ ก็บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้อันเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าไปซื้ออีหลีบ่ ไปซื้อไฟนะคะ ไปอีหลีเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่มีอิหยังมากมายเนาะค่ะ เป็นห้องรับรองธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ไว้แต่ต้อนรับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะที่แวะมาเยี่ยมยามสาวพิมพ์นะคะ ค่ะ พอให้มีมันฮุงมันเฮียงแน่เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่แวะมาติดตามรับชมสาวพิมพ์นะคะ สาวพิมพ์ก็ขอตัวไว้ก่อนนี้เนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ก็สิได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ เบิดมื้อเบิดเว็นนะคะเนาะ ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ หลังจากอันทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำไว้พร้อมตั๊วเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนช่วงสาวพิมพ์ไปเฮ็ดงานก็สิบ่มีผู้ใดอันทำความสะอาดให้สาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ สาวพิมพ์ก็ฟ้าวลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้าๆ พุ้นนะคะพี่น้องค่ะ อันลุกขึ้นมาก็มากุกกุกกัวๆ แล้วห้องสองห้องนี่เบิดมื้อเท่าค่ำมับเนาะค่ะเนาะ อันเช็ดถูเนาะค่ะเนาะ อย่างเรียบร้อยเนาะ สะอาดหมดจดอย่างจบเจียพุ้นละพี่น้องค่ะ แต่ละมื้อก็เฮ็ดนะคะ ทำความสะอาดกับพอปัดๆถูๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปัดๆถูๆธรรมดงธรรมดาเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สาวพิมพ์กะขอตัวก่อนนะคะ นี่ก็เป็นอ่างอาบน้ำเนาะค่ะ ตรงนี้บ่มี ตรงนี้จะสิบ่มีฝักบัวอาบน้ำเนาะค่ะ แต่สิเป็นอ่างเนาะค่ะเนาะ ให้หมู่เพิ่นได้ใช้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็หมู่เพิ่นก็สิอาบน้ำหม่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะขัดๆถูๆ ที่แรกๆก็มีตั้งแต่ลูกสาวสาวพิมพ์เนาะ ใช้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องจ้า บ่เลิศหรูอลังการอีหยังเนาะค่ะเนาะ เป็นเรือนธรรมดาธรรมดา ก็เราก็พยายามทำความสะอาดให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเพื่อนฝูงมาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่น้อง สาวพิมพ์ก็สิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเด้อ อันพ้อกันนั่นคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ บ่ได้ไปหาหมู่หาพวกเนาะมื้อนี้เนาะ อันวันพุธเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันพุธที่ 27 กรกฎาคม โอ้ กรกฎาคมซั่น 27 เมษายนนะคะพี่น้อง สาวพิมพ์ก็ขอตนขอโตไปกันเด้อ สิไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย รักๆทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ